ลุงช่างคะลุงช่างคะรถบรรทุกทำไมเขาขนดินหนีแล้วไม่ยอมให้ชั่งอะคะ
อ๋อไอ้เคสที่ถนนหักใช่ไหมแล้วก็ กำลังจะเตรียมตัวชั่งแล้วเขาเอารถมาตักดินออกแล้ววิ่งเข้าไซต์ไปเทตุ๊บเลยใช่ไหมไม่ยอมให้กทมชั่งคืองี้โดยกฎหมายเวลาบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับเวลาเขาไปจับอ่ะขึ้นตาชั่งปุ๊บได้ตัวเลขปุ๊บเนี่ยจะเคลียร์ไม่ได้เลยนะต้องส่งศาลอย่างเดียวแล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือถูกยึดรถทันที
ใช่
ถูกยึดรถทันทีเพราะฉะนั้นถ้าชั่งแล้วปุ๊บเนี่ยมันมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะต้องคือต้องนำส่งศาลแล้วไม่มีกรณีอื่นคือต้องยึดของกลางเขายึดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยเขาจะกลัวเวลาโดนจับนะครับเพราะเขาถ้าเคลียร์ได้เขาต้องรีบเคลียร์เพราะอย่างน้อยไม่โดนยึดรถแต่เนี้ยเขาต้องโดนยึดรถเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบเหมือนเมาเหมือนคนที่เมาแล้วขับอะครับ ก็ที่ไม่ยอมเป่าไงพอเป่าปุ๊บเป็นหลักฐานพยายามทำยังไงก็ได้ไม่เป่าแต่นะครับถามว่าเฮ้ยทางนี้ทำไงล่ะก็เอาหลักฐานแวดล้อมนะครับที่ว่าเอ้ยมันมีรูปอยู่มีอะไรอยู่แล้วก็พฤติกรรมที่พยายามไม่ชั่งเนี่ยก็ไปส่งศาลศาลก็พิจารณาจากจากจาก เขาเรียกว่าหลักฐานแวดล้อมได้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่า พอเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวพวกคุณก็ลืมไง เดี๋ยวก็อาจจะไม่ถูกยึดรถเดี๋ยวสำนวนอาจจะเบาสำนวนอาจจะอ่อนเห็นไหมมันคุยได้เคลียร์ได้อันนี้อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็อย่างน้อยก็ซื้อเวลาแต่ถ้าชั่งปุ๊บนี่มันจบเลยเพราะนั้นเขาก็ทำอย่างนี้แหละนะกฎหมายบ้านเราไม่ใช่กฎหมายหรอกผู้บังคับใช้กฎหมายบ้านเราก็ต้องไปพิจารณาเอา นะครับเนี่ยที่ที่ที่เห็นข่าวอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้